ซี หนึ่ง เอ็ม อี ที เอช เมท ซี สอง อี ที เอช เอท ซี สาม พี อาร์ โอ พี โพบ ซี สี่ บี ยู ที บิว ซี ห้า พี อี เอ็น ที เพน ซี หก เอช อี เอ็กซ์ เฮก ซี เจ็ด เอช อี พี ที เฮป ซี แปด โอ ซี ที ออก ซี เก้า เอ็น โอ เอ็น โนน ซี สิบ ดี อี ซี เดก ซี สิบเอ็ด ยู เอ็น ดี อี ซี อันเดก ซี สิบสอง ดี โอ ดี อี ซี โดเดก ซี ซี พันธะเดี่ยว แอลเคน เอ็น เอ เอ็น อี ซี ซี พันธะคู่ แอลคีน อีน อี เอ็น อี ซี ซี พันธะสาม แอลไคน์ ไอ วาย เอ็น อี โอ เอช ไฮดรอกซิล แอลกอฮอล์ อานอน เอ เอ็น โอ แอล โอ อาร์ แอลคอก อีเทอร์ ออกเอน โอ เอ็กซ์ วาย เอ เอ็น อี ซี โอ โอ เอช คาร์บอกซิกรดอินทรีย์ อาโนอิก เอ เอ็น โอ ไอ ซี เอ ซี แอล อี ซี โอ โอ อาร์ แอลคอกคาร์บอนิล เอเทอร์ ยูอาร์โนเอต วาย แอล เอ เอ็น โอ เอ ที โอ ซี โอ เอช คาร์ม็อกซาลดีไฮด์ อาร์นาน เอ เอ็น เอ แอล ซี โอ คาร์บอนิล คีโตน อาโนน เอ เอ็น โอ เอ็น อี เอ็น เอช ห้อยสอง อะมิโน อะมิโน อานามีน เอ เอ็น เอ เอ็ม ไอ เอ็น อี ซี โอ เอ็น เอช ห้อยสอง แอไมด์ แอไมด์ อานาไมด์ เอ เอ็น เอ เอ็ม ไอ ดี อี